ก่อนหน้านี้นะคะ เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า เจอใครก็ถามว่าได้ลูกสาวหรือลูกชาย บ้างก็ไม่ได้บอก บ้างก็บอกไปแล้ว ครั้งนี้ขออนุญาตมาเฉลยให้ทุกคนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสรุปโดนผมสับขาหลอกกันบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าหญิงหรือชาย ป๊ากับมามีรักหมดครับ ขอให้เขาแข็งแรง เป็นเด็กดีก็พอแล้ว สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ปลอขอบคุณทุกๆความยินดี ที่มีเราทั้งสามคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ต่อมานะคะ สาววิกกี้ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์พร้อมข้อความว่า ช่วงนี้คุณพ่อและก็คุณแม่บำรุงให้หนูน้อยในท้อง หลังจากผ่านไปสองอาทิตย์มือของหนูตุ้ยนุ้ยมากเลยลูก อย่างงับนิ้วแล้ว ฮ่าฮ่าเย็นนี้พบกันนะคะที่ช่อง YouTube พวกเราครอบครัวคณรสขอขอบคุณทุกๆความรัก และทุกๆกำลังใจที่มีให้เราเสมอมา ล่าสุดในช่อง YouTube ของเวียร์กับวิกกี้ทั้งคู่ได้มาเฉลยเพศลูกแล้ว โดยเวียร์บอกว่าอยากได้ลูกสาวเพราะที่บ้านมีแต่ผู้ชาย ส่วนวิกกี้บอกว่าอยากได้ลูกชายเพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง ในที่สุดนะคะ ทั้งสองคนก็ยอมบอกว่าตอนนี้ได้ลูกผู้หญิงจ้า